ผลการดำเนินงานเครือข่ายสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากการรวมตัวของกลุ่มสตรี กลุ่มออมทรัพย์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน โดยมีเงินเริ่มต้นจากการสมทบของสมาชิกจำนวน สี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาท ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน ครอบคลุม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลผ่านสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน วงเล็บองค์การมหาชน จำนวน หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท ตามโครงการจัดสวัสดิการชุมชน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจัดกิจกรรมเพื่อเสริมทักษะพัฒนาด้านอาชีพ จากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ ได้มีการจัดสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกและผู้ด้อยโอกาส ตั้งแต่เกิดจนถึงเชิงตะกอน ตามระเบียบ สิบห้า เรื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เป็นจำนวนเงิน สองล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ด้านสวัสดิการ ในยามเกิดความทุกข์ยากในสังคม เช่น น้ำท่วม น้ำแล้ง พัดพายุถล่ม บ้านเรือน ไฟไหม้ชุมชน แออัด ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะคนยากจน คนเฒ่าคนแก่ คนป่วย เด็กเล็ก เรามักจะเห็นภาพหน่วยงานต่างๆ ทั้งของรัฐและเอกชน ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชน เช่น กรมประชาสงเคราะห์ ปัจจุบันคือกระทรวงการพัฒนาสังคม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สภากาชาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมูลนิธิต่างๆ ในขณะเดียวกัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ภาคประชาชนที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม กองทุน และเครือข่ายต่างๆ เช่น กองทุนสวัสดิการชุมชน สภาองค์กรชุมชน ได้เข้ามามีบทบาทในการดูแลช่วยเหลือประชาชน ทั้งในภาวะปกติและในยามวิกฤต ดังเช่น สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และในยามเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้ ถือเป็นการสร้างตาข่ายความปลอดภัยทางสังคม รองรับผู้ทุกข์ยากที่ประชาชนคนเดินดินจัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลกันเอง โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐและมูลนิธิต่างๆ เหมือนดั่งแต่ก่อน สวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ก็เช่นเดียวกัน ได้มีการจัดสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกและผู้ด้อยโอกาส ตั้งแต่เกิดจนถึงเชิงตะกอนตามระเบียบ สิบห้า เรื่อง สวัสดิการเมื่อสมาชิกเสียชีวิต มอบให้กับญาติสมาชิก สวัสดิการทุนการศึกษาสมาชิก หรือบุตรหลานสมาชิก สวัสดิการสมาชิกคลอดบุตร ประสบอุบัติเหตุ ป่วย สวัสดิการสมาชิกที่พ่อแม่เสียชีวิต สวัสดิการดูแลและจัดกิจกรรมผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส สวัสดิการเมื่อพื้นที่ชุมชนเกิดภัยพิบัติในทุกกรณี สวัสดิการกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆของชุมชนตามที่กรรมการเห็นสมควร สวัสดิการสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มต่างๆที่มีความจำเป็นและขอความช่วยเหลือตามลักษณะและวิธีการที่คณะกรรมการตามที่ประชุมกรรมการเห็นชอบ สวัสดิการช่วยเหลือในกิจกรรม ประเพณี ศาสนา วัฒนธรรม กีฬาชุมชน สวัสดิการเป็นค่าตอบแทนคณะกรรมการบริหารไปประชุมในพื้นที่และต่างพื้นที่ สวัสดิการบริหารจัดการและประชาสัมพันธ์ กิจกรรมกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ สวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกในสถานการณ์โรคติดต่อสายพันธุ์ใหม่ ด้านการพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกด้านการปลูกสมุนไพร พืชผัก เลี้ยงไก่ไข่ ปลา และพัฒนารวมกลุ่มแปรรูป ผลิตภัณฑ์สร้างงานสร้างอาชีพในชุมชน จนเป็นวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพร จำหน่ายลดรายจ่าย สร้างรายได้ในครัวเรือน เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อคน ด้านสังคมและคุณภาพชีวิตในชุมชน จัดสวัสดิการของใช้ชีวิตประจำวัน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส กลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียง ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิก และกิจกรรมด้านสังคมในชุมชน สนับสนุนกีฬาในชุมชน ด้านการศึกษาเด็กและเยาวชน จัดสวัสดิการทุนการศึกษาให้กับสมาชิก และครอบครัวเด็กกำพร้า พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว ปีละไม่เกิน สองหมื่น บาท สนับสนุนกีฬาสถานศึกษา ด้านศาสนาวัฒนธรรม จัดสวัสดิการสนับสนุนในกิจกรรมของศาสนาพุทธ และศาสนาอิสลาม ด้านสาธารณประโยชน์ในตำบล การพัฒนาพื้นที่ในตำบล และการบูรณาการทำงานร่วมกับผู้นำชุมชน ในกิจกรรมด้านพัฒนาต่างกองทุนก็ให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่อง ด้านการบริหารจัดการกองทุน กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรสวัสดิการชุมชนกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลขที่ ศูนย์ห้าหกสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีสมาชิกครอบคลุม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน บริหารจัดกองทุนโดยตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเข้ามาเป็นกรรมการในรูปแบบธรรมาภิบาล ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเองในชุมชน มีกฎระเบียบกติกาที่ตกลงร่วมกันของสมาชิก ว่าด้วยเงินสมทบ เงินช่วยเหลือด้านสวัสดิการต่างๆ พัฒนาการหนุนเสริม สร้างงาน สร้างอาชีพ ให้คนในชุมชนอยู่อย่างพึ่งพาตนเอง โดยการจัดสวัสดิการให้อย่างมีคุณค่า เสมือนให้สมาชิกในชุมชนเห็นคุณค่าของผู้ให้ รับอย่างมีศักดิ์ศรี เพราะการมีส่วนร่วมในการสมทบ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเป็นผู้รับ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลประสงค์ ต้นแบบการจัดการกองทุนที่ดี ช่วยประชาชนช่วงโควิด สิบเก้า เนื่องจากคณะกรรมการกองทุนส่วนใหญ่เป็นอสมอยู่แล้ว เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโควิดรอบแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการกองทุนจึงมีความตื่นตัวในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาด มีการจัดทำหน้ากากผ้าอนามัยกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น แจกประชาชนทั้งตำบล ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือประชาชนทั่วไป เพราะโควิดมันไม่เลือกหน้าและให้ความรู้เพื่อป้องกันโรคด้วย พอโควิดปีนี้กองทุนยังทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ บูรณาการความร่วมมือกับสมาคมเครือข่ายสวัสดิการชุมชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไทยอาสาป้องกันชาติ กอรมนภาคสี่ ร่วมกันมอบสิ่งของ อาหาร เครื่องดื่ม เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของการรวมกลุ่มชาวบ้าน องค์กรภาคประชาชน ที่รวมพลังให้ความช่วยเหลือกัน ถือเป็นการสร้างตาข่ายความปลอดภัยทางสังคม เพื่อไม่ให้ผู้เดือดร้อน ผู้ทุกข์ยากต้องร่วงหล่นกระแทกพื้น โดยที่ไม่มีอะไรมารองรับเลย